เพิ่นเพิ่นอยู่ไฮไทยวิถีชีวิตเฮ็ดดอกเพิ่ง
อ๋อ ดอกผึ้ง
ขอบใจเด้อซื้ออันชาเขียว
แม่นละ
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
ขอบใจละ
คือกันขอบใจคือกัน
ก็คือกรอบแต่ตอนนั้นไม่ใช่น้ำหรือว่า
ก็ต้ม
อันนี้คือดอกผึ้งวะ
อันนี้กระโตเพิ่งเออเครือเพิ่ง
เครือผึ้งโตผึ้งมันบ่ตอดได้เนาะโต
อันนี้ก็ต้ม
ก็ อันนี้กระโตเพิ่ง
<laughs> อันนั้นบ่ย่างบ่ปิ้งบ่
แม่แหละย่าง
อ๋อเราต้องเฮ็ดแนวนี้ก่อนปิ้งหรือว่าเราต้องปิ้งก่อนเฮ็ด
อยู่ใส่เครื่องดิบเอาให้แล้วเบิ่งดูเฟิร์
ฮันเด้ตัวตัวดิบมันเด้
อืม
นั่นปะ
แม่แหละ
นั่นปะ
มันคล้ายๆคืออัน
อันนี้ละแห้งแล้ว
คล้ายๆคือกล้วยไม้นั่นแหละ
แห้งแล้ว
อันเด้นี่เด้
คล้ายๆคือกล้วยไม้นั่นแหละ
อ๋อนี่นี่ตัวดิบนะครับอันนี้ไปเก็บมาแต่ภูพุ่นบ่แต่เขาพุ่นนะไปเก็บมาฮะ
แม่น
เก็บมาแต่ป่าพอแล้วมา
อ๋อ
เขาเอามาขาย เขาก็ซื้อต่อเขามาเฮ็ด
อืม แล้วบัดทีนี้เราก็ตากแห้งจั่งไปขายฮะ
อบ
อบ
อบให้มันแห้งสุกๆแบบนี้แหละ เราไปวัดกันน้อยเราออกมา มันอ่อนแม่นแล้วนะออกมา วันนั้นเราก็มามามาเอี้ยวใส่เล็กแบบนี้เออเอี้ยวใส่เล็กแบบนี้
ไม้อิ่วไม้เกี้ยว
แล้วก็ไปอบไผ่มันแห้ง
อบไผ่อีกเทื่อหนึ่งพุ่นนะ
แม่นแหละ
สรุปแล้วเข้าไผ่นี่มันสองเถื่อ
สองเทื่อ
สองสามพุ่นละ
โอ้บัดแล้วเอาไปขายได้ได้บัดนี้เป็นกิโลบ่
เป็นกิโล
กิโล
อ๋อเป็นกิโลแล้วอบจักชั่วโมงนี่อบโดนบ่
เอาแล้วแต่ไพ่ไพ่ไพ่แห้งกะ
นี่บ่ นี่คือการอบเด้ครับนี่ใช้เพิ่น
ใช้ฟืนตัวนี้เราใช้ถ่าน
ใส่ฟืน แล้วก็เอาผ้าห่มเปิดเบิ่งได้อยู่บ่
เปิดเนาะ เปิดเลย
เปิดได้บ่โอ้
ระวังสังกะสีบาดมือเด้อ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋โอ้มีสังกะสีอีกเนาะนึกว่าห่มผ้าบ่ทันมันก็สิไหม้แล้วเนาะ
เพราะว่าเขาเอาใส่สังกะสีมันจะฮ้อน
อ๋อนี่ครับอืม
เพื่อจะได้เงินทุกแท้ทุกว่า
ว้า
หน้าดำหน้าจนเบิดจน
หน้าแรก หน้าแห้งแก้มไหมอยู่
อืม เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นว่ะ
บ่ฮ้อน
บ่ฮอดบ่
ประมาณสิบสามนาทีก็ออกแล้ว
อืม
อิงตามมันสุกเนาะ
ครับแล้วก็เอามาอิ่วอิ่วแล้วเอามาอบอีก
เอาอีกมันแห้งแล้ว
ตัวนี้คือตัวอิ่วบ่
นี่ตัวนี้คือตัวแห้งแล้วเนี่ย แล้วเราก็ทอด นี่แบบนี้เหรอมันมันแห้งแล้วตอนนี้
ถอดออกแล้วก็ตาดให้มันงามๆ
อืม
อันนี้นะแห้งแล้วตัวนี้ค่ะ
โอ้
เอาเห็ดแบบนี้แล้วแล้วเราก็ไปอบ
อันนี้ก็อบคือกันเนาะ
แม่นแหละอันนี้อบถ่านตัวนี้ค่ะ
อ๋อมีสองระบบ
มีสองระบบ
ตากแดดบ่ได้บ่
บ่ได้
ตากแดดแล้วบ่ได้
เป็นเดือนก็บ่บ่ได้แห้งเนาะ
คันตัวนี้ตากแดดได้อยู่ตัวนี้
อืม
อืม
มันยังคืนอบแล้วก็หอม
เขาเจ้ารับซื้อไปเฮ็ดอิหยังบัดนี้
จังเลย
ยา
จีน
สิบปลายปีแล้วเขาจะซื้อนะคนจีนเที่ยวซื้อนะ
บ่
โลสองแสนพอได้เดี๋ยวนี้
อืม โลสองแสนพุ่นนะ
แม่น
ปาด
สองแสนกีบ
สองแสนกีบ
แม่นแม่นสองแสนกีบก็
แต่ว่าคนจีนเขา
สามร้อยสี่ร้อยบาทไทยพุ่นเด้
แม่นเหรอ
คนจีนเขาไปขายต่ออยู่พุ่นนั่น
มันก็แพงอยู่เด้
โลหนึ่ง เขาว่าส่งสี่ร้อยบ่เฮ้ยสี่ร้อยเหรียญบ่
โลหนึ่งหั่นนะ สี่ร้อยหยวนบ่
สี่ร้อยเหรียญเป็นเงินดอลลาร์นะสี่
สี่ร้อยเหรียญ
เป็นเงินดอลลาร์
ร้อยเหรียญ อืมแพงนะ
อันนี้ได้อัน
เขาคือซื้อนำเราถูกแท้คัน
นั่นแหละ
มันแหละเขาผัดว่าไปเขาผัดไล่ค่าโยนค่าอย่างเนาะ
อื
ค่าขนส่ง
ม อืม เอ้า ๆ เขาซื้อนำเราก็โอเค เราก็อยู่ได้ล่ะวะ เราก็ขายเราก็โอเคแล้ววะ
บ่ได้ก็จะเป็น <laughs> บ่มีแนวเฮ็ด
<laughs>
อายุ
เออ
บางที่ก็ลุกบางที่ก็บ่ลุก
อืม
เพราะว่าเขาเฮ็ดให้เอาทุนเขาเด้อ
ไปหับเอาน้ำ
หับเอาทุนเขาทุนเขาอยู่นี่ค่ะสองล้าน
สองล้าน
สองล้านกีบสองล้านปลายกีบนะ
กิโล กิโลหนึ่งบ่
กิโลหนึ่งละ
กิโลหนึ่งสามพันกีบ
กิโลหนึ่งสาม
เอาเอาดิบ
ตัวดิบเนี่ย
พันกิ
เอาตัวดิบนะ
ตัวดิบนะ
เอาร้อยร้อยโล
ก็แล้ว
ร้อยโล
ถึงอยู่สองล้าน
สองล้าน
เอากีบ
บัดเวลาไปขายก็
แต่ขายโลหนึ่งแสนเก้า
ประมาณ
เราก็ไล่เอาคูณเอา
บางเทื่อก็ประมาณล้านปลายกำไรกับ
ไอ้ร้อยโล
ร้อยโล
ก็ได้ได้สิบสิบเก้าตื้อบ่
สิบสิบอัน
สิบตื้อบ่ฮอดอยู่บ่
บ่ฮอดตื้อ
บ่ฮอดตื้อบ่ <laughs>
สิบโลก็ล้านเก้า
ร้อยโลก็ได้อยู่สาวสาวโลเนาะ
อ๋อ มัน มัน มันแห้งมันหยังมันก็สิเหลืออยู่หว่างซาวอะ
เราก็เอาแสนเก้าแสนเก้ามาคูณให้เช้าเนาะมาตกขนาดเขาก็ไล่ลบทุนเขาออกสองล้านมันเรือนมันก็เป็นของเขา
อืมตีซะสอง สอง สอง สี่
เพอทุนเขาอยู่ในสองล้านเด้อทุนเขา
สามสามแสน
ได้อยู่
สาม สามสิบกว่าล้านบ่
ได้บ่หลาย
อ๋อ แต่ว่าก็เฮ็ดเนาะ เพราะมัน
คันได้ คันได้ซาวโลแห้งนี่ถือว่าได้อยู่
ก็ได้อยู่สามล้านแปด
อืม
อืม
สมมุติมามาหาเขาออกสองล้านก็ได้อยู่ล้านแปด
หักหักทุนเขาออกสองล้าน
ก็ได้อยู่ล้านแปด
บางหน้ามันลงสำได้น่ะร้อยโลร้อยโลดิบไปเฮ็ดได้ซาวโลแห้ง
ล้านแปด ได้ซาวโลแห้ง
อืม
ลงจนเท่าใดเพิ่งเนาะ
อืม
คันบ่ปิ้งหลายก็บ่ได้อีก
โอ้คันเฮาเฮ็ดสลัดเฮ็ดคือเขา
บ่แห้งเขาบ่เอานะ
เขาก็บ่เอาอีกคือกันเนาะ
ก็ได้คันบ่แห้งเขาบ่เลือกโอ้เขากำเบิ่ง
อืม
แล้วเขาก็ตัดเขาอีกตัดเขาลงอีก
ตัดราคาเราอีก
ตัดอีกตัดเป็นโลสองโล
อืม
มันต้องได้มาตรฐานเขาเจ้าอีกอ๋อ
อืม
อืม นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นอิ่วอิ่ว เช้าฮอดแลง แลงฮอดเช้า
จนค่ำจนมืด
จนค่ำจนมืด ตีหนึ่งตีสองเที่ยง
แม่น
เออ
บางเทื่อก็
นอนก็สิหมุนอยู่แนวนี้หมุน
มุนอยู่นั่นแหละ
ละเมอ
<laughs> ตื่นมาก็ละเมอ
ปวดเบิ
หมุน <laughs> เออเอาๆๆมันยามนี้เนาะ
ดกระตนกระโตนี่แหละเฮ็ดบ่มีเวียกก็เดียว
มันบ่มีเวียกหยังเนาะ
บ่มีเวียกหยัง
หาไม่ยังอ่ะ หาตะลิบ่
<laughs>
ยังทุกทุ่งโอ้ลืม
<laughs> อ่ะ เย็นทุกที่บ่
เย็นสดชื่น
เออ
พอบ้านนี่ก็นานออกมาเนาะเมาแล้วพอบ้าน
เพิ่นไปเวียกบ่
นั่นแหละประชุม
อืม บัดตอนแห้งๆแล้วสิ่งที่ใส่ถุงไว้เป็นแนวใดบ่มีบ่
โอ้ตัวแห้งบ่
ให้เข้าหมดแล้วบ่
อืมตัดเอาเบิ่งตัดได้
เบิ่งเบิ่งสิ
เป็นแนวใด
เอาเอาเอาลงอันนั้นเลยเด้
แห้งแต่เฮายังบ่ได้ตัดไหน
อืม
ตัดงามๆเลยตัดส่วนเป็นหัวว่าอันมา
เอาต้องตัดอีกบ่ต้องแต่งอีกบ่
ตัดแล้วนี่
แต่งอีกใด
โอ้
แต่งงามๆ
เด้ๆโอ้
เลย
อ๋อ
แล้วเฮาก็ตัดเป็นข้อเป็นข้อประมาณนิ้วมือนี่แหละ
มัน ตัดอีกเป็นข้ออีกโอ้โ
อืม
ตัดเป็นข้อนะ
ห
ซ่อมอีกเด้
กี่ขั้นตอน
ซ่อมอีกได้ซ่อมออกเบิ
เบิ่งทีละนี่
ด
นี่ถือว่าแห้งแล้วโอเคแล้ว
เดี๋ยวบ่ ซ่อมให้เราเบิ่งมึงเนาะ
อืม
เฮ้ยจำแล้ว
แบบว่าแนวนี้เอาออก
นี่เขาก็ตัด
เอาออกเบิด
ตัวบ่งามนี่
ข้อนี่แหละ ตัดนี่ทำนี้นี่ตัดสำนี้
อืม
อืม
สำนี้
อืม
อืมอันนี้สำนี้
แต่ว่าให้ข้อเดี๋ยวเอาออกเบิดื
อ ม
เออสำนี้แล้วก็
อืม งาม
แล้ว
แต่มันหอมๆเนาะ
หอม
หอมนะ
หอมเด้
หอม
มีกลิ่นหอมๆด้วยนี่
เขาไปเฮ็ด
อืมเอาไปเฮ็ด
เขาไปเฮ็
แบบ
ยา
ดยาผสมยา
คือเฮานึ่งอย่างนี้หอมๆอยู่
ผสมยา
อืม
หอมมะลิได้
เนี่ยมันใกล้สิสุกแล้วมันก็หอมล่ะ
เคยย่ำกินอยู่บ่
น้ำมัน เอามาต้มกินแม่
ฮะ
โอ้ยต้ม
มันแก้อีหยัง
ต้มกินนะ
มันแก้อีหยัง
โอ้ดีหลายอย่างนะ
แม่นบ่
ดี
หลายเอ้ยบริษัทจีนมันเสียไปเฮ็ดหยังมัน
อ่ะ แข็งแห้งตีลังกาหน้าตีลังกาหลังเบิดมือเบิดคืนได้บ่
แม่นแล้ว
ป่าไปตัดใส่เดี๋ยวไปตัด
น้ำมันอาจจะไปเบิ่งไหมไปค่อยต้มตัวมันแห้งอ่ะมันเหลืองเหลือง
ใส่นี่บ่
เหลืองคันได้ในหม้อนี่ตัวต้ม
เนี่ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
น้ำมันเหลืองออกแดงๆนะหอมอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่คือต้มอันนี้ถ้าเจ้าต้มไว้กินบ่ หรือว่าต้มไว้ไว้ซื่อๆ
ต้มดิต้มดิ
อืม ต้มอิ่ว อ๋อมันแห้งเกินแล้วไปต้มเพราะว่าเดี๋ยวมันสิขาดเวลาอิ่วแม่นบ่มันสิหัก โอ้นะ
มันแห้งเกินไปแล้วต้มอีก
อืม ถ้าเจ้าเคยกินอยู่บ่
เคย
บ่
อืมเคยต้มกิน
บุจักหยังแล
ต้มคนยังต้มกิน
กินต้มหอม
หอมเนาะ
หอม
คันผู้ใดมากินยาต้มหากยามันนี่มันกินได้เนาะ
ได้
หอมดีความเลิกความดัน
ความดัน โอ้ สรรพคุณแต่เขาอาจจะเฮ็ดเป็นแนวอื่นก็ได้เนาะ
จริงสรรพคุณมันก็หลายกว่านั้นแหละเนาะแต่
อืม
อืม
เขาต้องมีแนวผสม
บุซันให้ได้อันเขาเจ้าจังนั้น
เขาเจ้าจึงมาซื้อเนาะ
เขาซื้ออันนี้มามันที่เข้าเศร้าปีแล้ว
อืม
ที่เขาเอาอันนี้
อยู่ภาคนี่หั้นนะ
เออทุกปี
อ๋อ
ได้อันนั้นได้อันนี้หัน อันได้ผ่านนั้นได้อันลักซื้อว่าบ่ได้อันนี้เอาอันนั้นให้ได้
แบบนำเข้าส่งออกอิหยังแบบนี้บ่ต้องถูกต้องแม่นบ่
อืม
อ๋อ
จีนก็เฮ็ดเป็นผู้เฮ็ดพุ่นน่ะส่งจีนหมด
เขาส่งจีนเท่านั้นเองบ่บ่ได้ส่งเวียดมีแต่จีนอย่างเดียวเลย
จีนเอาเงินมาให้ลงทุนให้เลย
มีแต่ส่งประเทศจีนอย่างเดียวเฉพาะดอกเพิ่งอยู่เวียดยังบ่มีเนาะ
อืม
เวียดบ่มี
บ่เคยเห็นเขาเอามีแต่จีนอย่างเดียว
อืมอืมอันนั้นบ่ตัดออกที่มันปลายมันบ่งาม
เออเฮาซ่อมเวลาเฮา
ซ่อม
มันจังบ่อันนั้น เวลาเฮาอบแล้วมันจังบ่เกะกะ
อืม จักกิโลทั้งหมดนี่ที่เอามาเฮ็ดนี่
ร้อย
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 จักมื้อแหละพากันนั่งเฮ็ดอยู่นี่
สองที่
สองทิศละมือเฮ็ดมือบ่เฮ็ดคันว่าตั้งเฮ็ดก็ประมาณ
สองทิศแล้ว
ปานทิศทิศปลาย
สองทิศก็แล้ว
สองทิศแล้วก็สิได้เงินอยู่หว่าง
แม่นแหละ
ถ้าแม่นเราคิดเป็นอันนั้นก็เป็นกำไรเป็นล้านปลายเนาะ
แม่นแหละ
สองทิศ
เป็นเงิน
อืมก็ดีอยู่ดีอยู่
เป็นเงินบาทก็ประมาณหมู่เท่าไหร่เอ้ย สองพัน
ก็สองพันกว่าบาท
สองพัน
สองพันปลายสองพันปลายบาท
อืมสองพันปลาย เดี๋ยวนี้พันหนึ่งมันหกแสนเท่าใดหกแสน
หกแสนหกแสนห้าบ่
หกแสนห้าเนาะ อืม
ได้อยู่หกแสนห้า
ก็ประมาณเกือบสองพันเนาะ ก็โอเคอยู่เดะคันว่าแนวหั้นนะ
เอาที่
นั่งอิ้ว
มันขึ้น
ไปได้แล
หนึ่ง
กับกับเพิ่น้
ว ไปทำงานมาได้ก่อนเฮาก็มีครอบครัวแล้วไปเนี้ยเฮ็ดแบบนี้เอ้า
อืม อืมอืม
อืม
คงไปทำงานได้เดือนละห้าหกเออเก้าพันหมื่นหนึ่งได้แหละ
อยู่ไปเฮ็ดอยู่ทางใดคือสิได้ละเงินเดือนดี
ไปเป็นแม่บ้านเนาะเอ้ย
ไปเป็นแม่บ้านวะ
ไปเป็นแม่บ้านอยู่เมืองไทยมันก็ได้หลายแหละ
อ๋อ
เพิ่นมาเวียกบ่
โดย
เออ
อ่ะนี่เบิ่งเพิ่นเอาออกแล้วก็เพิ่น
ถ้าเฮาได้พริกแล้วบัดนี้บ่พริกก็จะไหม้
โอ้ได้พลิกซ้ายพลิกขวา
มันแข็งบัดนี้มัน มันกรอบมันกรอบแล้วเฮาบิดบ่ได้แล้วเฮาก็ไปต้ม
แม่ละ มันก็บิดบ่ได้แล้วเราก็ต้ม ต้มเอาแบบมันมี
เออแล้วมันก็คืนอีก
อืม
ตัวแห้งตัวน้อยๆแบบนี้ค่ะมันแห้ง
ต้มแล้วก็คืนชีพอีก
โอ้
ต้มแล้วก็ขึ้น
แต่ตัวใดที่มันได้เราก็อิ่วเลย
เก้า
อยู่เลย
แม่น
อืม
เลยอยู่เลย
โอ้โห กว่าสิได้เนาะ
กลัวสิได้โอ้ยลำบาก
ทุกจะได
อื้
เพื่อสิได้เงินนี่ปัดได้แล้วนะจ้าดู
ม แต่แต่อันนี้มัน มันมีแต่ทางนี้เนาะ
มีแต่ทางนี้
รักษาแบบนี้
หลักซาวบ่
โอ้ยมันงอยอยู่ตามผาตามยังได้เอาเสี่ยงให้ได้
อือ
โอ้ปีนั้นก็เขาเจ้าตกตาย
อยู่ต้นไม้เนี่ยบ่ บ่อยากมีดอก
ต้นไม้บ่มีใดมีติดอยู่น้ำผาน้ำหยังย้ายผาน้ำหยังค่ะ
ตามตีผาน้ำ ย้ายผา
อืม พู้นๆมาแล้วพู้น มาแล้ว โอเค โอเค ขอบใจหลายๆเด้อที่ อั่น ให้ข้อมูลแล้วก็ให้เ
โดยโดย
โดยโดย
บิ่ง
โดยโดยโดย
ความรู้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งรายได้เนาะ
แม่นแหละ
ก็เฮ็ดไป
เบิดบ้านนี่ก็เฮ็ดนี่เลยผู้หลังเฮือนเลย
เฮ็ดบ้านนี่เลยเฮ็ดอันนี้
คู่หลังเรือนเลยเนาะ
คู่ลำเฮือนมันเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วก็เฮ็ดมันต้น
อืมครับ โดย มันต้นนี่ก็ต้องเฮ็ดอีกแบบหนึ่งเนาะ
แล้วแล้วก็ มันต้นกันเด
เด้เป็นมันต้นน่ะ
เดอยู่ห่างเดมันต้นกันเด
อืม อืม
เฮ็ดมันต้นบ่ได้บ่ได้อันขางบ่ได้อันฮ้อนแบบนี้
อันนี้หัน
ตากแดดเนาะ
มีแต่ตากแด
อันนี้หน้า
<laughs>
ด
หันจนบ่ได้เป็นตา
โอเค
อันนี้เราเฮ็ดแต่
เอาเลย
แม่น
น้ำไผ่อันนี้นะ
เออ
เฮ็ดแต่น้ำไผ่
โอเค ขอบใจเด้อ
โดยโดย
โดยโดย
โดยๆครับ
โดย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ <chuckles>